แอสไพรินเป็นยาที่มีสรรพคุณช่วยลดอาการอักเสบ ปวด บวม แดง ลดไข้ และอื่นๆ อีกมากมาย คิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2417 จากการดัดแปลงสารเคมีที่ชื่อว่า salicylic acid ที่ได้จากเปลือกของต้นหลิวลู่ลม ซึ่งในอดีตมีการใช้เปลือกของต้นนี้มานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาค้นพบว่าสารสำคัญที่ทำให้เกิดสรรพคุณก็คือตัว salicylic acid อย่างไรก็ตามผู้ที่รับประทานเข้าไปจะทำให้ระบบทางเดินอาหารมีการระคายเคืองมาก รวมถึงยังมีผลข้างเคียงทำให้เกิดอาการเวียนหัวเป็นอย่างมากอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์รู้ถึงประโยชน์และผลข้างเคียงดังนี้แล้วจึงมีการพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดการค้นพบตัวยาแอสไพริน ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่านักวิทยาศาสตร์ที่เป็นผู้ค้นพบก็คือเฟลิกซ์ ฮอฟแมนตอนที่ทำงานอยู่กับบริษัทเบเยอร์ แต่หลังจากนั้นก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอาร์เธอร์นำหลักฐานที่เขาจดบันทึกตอนทำงานวิจัยออกมาเป็นเครื่องพิสูจน์ ฮอฟแมนเนี่ยทำงานภายใต้การดูแลของอาร์เธอร์ในการพัฒนาแอสไพรินขึ้นมา หลังจากที่มีการค้นพบแอสไพรินแล้วนั้น ทางเบเยอร์ก็ไปจดสิทธิบัตร แต่ไม่สามารถจดได้ พบว่ามีผู้จดสิทธิบัตรไปก่อนแล้ว สุดท้ายก็ไปจดสิทธิบัตรได้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นเบเยอร์ก็ขายแอสไพรินไป 17 ปี และอีก 2 ปีถัดมา บริษัทที่ชื่อว่า Sterling Products ก็มาซื้อสิทธิบัตรจากเบเยอร์ไป แต่ Sterling Products ไม่สามารถรักษาเครื่องหมายการค้าของตนเองเอาไว้ได้ทำให้หลังจากนั้นตัวแอสไพรินเนี่ยไม่ติดสิทธิบัตรแล้ว จึงเป็นยาที่มีวางขายอยู่ทั่วโลกเลย รวมถึงในประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกัน มีการนำเข้ายาแอสไพรินมาด้วย จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2454 ก็เกิดตัวยาแอสไพรินภายใต้ทันใจ รวมถึงบวชหาย ก็มีการออกวางจำหน่ายในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ปัจจุบันนี้แอสไพรินไม่ได้ใช้เพียงแค่ลดไข้บรรเทาอาการปวดหรือว่าโรคทั่วไปเท่านั้น แต่ว่ายังมีการค้นพบอีกว่าตัวแอสไพรินมีสรรพคุณป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด ใช้ในผู้ที่มีความเสี่ยงหลอดเลือดอุดตัน อย่างเช่น ผู้ที่มีความเสี่ยงเส้นเลือดหัวใจอุดตัน หรือว่าเส้นเลือดสมองอุดตัน รวมถึงมีการใช้แอสไพรินในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งลำไส้อีกด้วยสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์อย่าลืม กดถูกใจกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าชอบเนื้อหาสาระแบบนี้สามารถติดตาม PlentiPlanti ได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครั้งหน้าจะเป็นตัวยาตัวไหนที่ทำมาจากพืชตัวไหนอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ